สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะเด้อ มื้อนี้ผ้ามาหน้าค่ะ ไปที่ได้เกี่ยวเขาแล้ว <laughs> โอ้น้ำก็ดีดีเด้อค่ะพี่น้อง นี่เห็นบอ เขาเสาเจยเหลืองแล้ว <laughs> เบาหลินเบาพิติไปสะแหละพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งหน้าเข้าเจ้าเขาเห็นหน้าปัง เจ้ากะสิมาซ่อมเบิง อันหนึ่งอันนอเนาะค่ะเนาะ เห็ดนั่นแหละค่ะพี่น้อง เห็นหลายสองเพิ่นหา มันออก กระเสินขึ้นมาอีกละฮะ อันที่มันตุ้มๆมันสิบานเนาะค่ะเนาะ นิดๆหน่อยๆหมานบ่หมานไปเบิงไปลุ่นกันเลยค่ะพี่น้องบ่ได้เห็นหนังหนา ตอนแรกดอก
สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนคลับ ทุกท่านครับผม อากาศเย็นสบายดีพี่น้อง ลมแห้งๆ แต่ว่าฝนบ่ตกคือเก่าล่ะครับ หาเลาะหาซองเบิ่งเห็ดพี่น้อง หาเทื่อมันออก หาเทื่อมันได้ พอได้ก้อยคือยังว่าหั่น นะครับก้มซองหาซอง น้ำริม น้ำนี่แหละครับมันสิเกิดมันก็เกิดน้ำหม่องซุ่มๆแหละพี่น้องนานี่ เฮ้ย เห็ดเห็ดเห็ด เร็ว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  บ่เห็ดของแท้เลยเร็วเร็วมันสิเฒ่าก่อน
หัวเบิ้ง
นี่ นี่
โอ้ ดอก งามเนาะ นี่ แกคือ้
โอ
โมเมนว่าเฒ่าได้นี่
แข็งดี คือยังเห็ดอัน
คือเฮ็ดนาแรงอะไร
แม่นครับ ออกอีกแล้วครับพี่น้อง
งาม งามงาม สามดอก
โอ้
อันนี้ลงใจบน นี่
โอ้ยเกิดอยู่ในน้ำเลยพี่น้อง
นั่งเละๆ
นั่น
เชียตัวไก่ก่อนดอกว่าตัวไก่ก่อนก็สนะมันนี่
อ๋อดอกบักใหญ่เลย
มัน โอ้ หุ่นดอกเถามันเปื่อยนี่
โอ้เปื่อยก่อนพี่น้องมาบ่ทัน
มันลีนลง
นี่ มื้อนี้บ่ได้เอากระตามาเด้อพี่น้อง
อยากอายเขาละหาจังไดจังหนึ่ง ถือใส่ถุงก็ให้ใจเต็ม
เอา กระตามาบักไงได้ ดอกสองดอก
บ่ได้ดอกสองดอกดอกงวดนั่นก็ได้พอแกงอยู่
นี่ อันนั้นพ่อแกงอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้แกงพี่น้องเก็บไปว่างหัน เอาไปกินกับน้ำพริกกะปิครับ แซ่บว่าซั่น
แต่แล้วของหน่อยๆ
นี่พออีกแล้วครับพี่น้อง
มันได้นี่บ่ล่ะ
เอาเก็บเลยครับ
เก็บ เลยเด้อ
นี่
งามๆ
สิได้พ่อก้อยอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเมืองแล้ว
ก็จำบักพริก
ก้อยแซ่บ เท่าบ่
บ่เฒ่าเลยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยห่วยผู้ใดเว้าพื้น
เยเลิศ
บ่ได้มานำมาบ่ได้ดอกมามอไซค์
นี่
ของมันบ่หลาย
ยายบ่ได้มาเด้อพี่น้องตาท่องกะ
เฮ็ดงานบ่ทันแล้ว
เฮ็ดงานเฮ็ดกำแพงต่อครับ
เฮ็ดหัวบ่ทันแล้วกำแพงบ่ทันแล้ว ดอกนี้นะ
พออีกแล้วครับพี่น้อง
ดอกนี้งามงาม ดอกนี้งามงาม บางหนึ่งใหญ่แล้วขี่จักรยานไปแล้วอ่ะมีคนมาหาไปแล้วแล้วอ่ะ
ป๊าด
โอ้ นี่เบิ่งแต่อุ้ย
เอา
สองดอก
มุนซ้ำโอ้โอ้
นี่
นี่ครับพี่น้อง
เอา พี่ จะให้เบิ่งสามดอกไหมเอามาบ่ทันพี่
ใส่
นี่เบิ่ง นี่
โอ้ยเน่า
ใจขาดเสือ จุ่มหนึ่งเลยเงาหนึ่งเลย
มามือนั้นบ่ได้มาหอดพี่น้อง แต่เสียดายเนาะ อาจจะบ่ได้หลายคือจังช่องที่เพิ่นไปหาเก็บเด้อพี่น้องน้ำทางเพิ่นอาจสิอุดมสมบูรณ์ดีกว่าทางพี่เด้อ
โอ้ยบอกแน่เพิ่นก็ได้สองสามดอกคือกันแหละ โอ้ยนี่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 
ยิ่งเคลียร์ยิ่งเห็นพี่น้องมาเนี่ย
โอ้ยเห็นมันไอ้นี่เนี่ย
เอา
เเอา เบิ่ง
นี่มึงไกลๆเลยพี่น้อง เห็ดเด้ออย่ามึงมือคน
เหี่ยว เหี่ยวก็ซ้ำเถอะเหี่ยวก็เสียคือเก่า
นี่อุ้ยดึงดังปุดๆเลยพี่น้องบ่ได้ซื้อเห็ดมาฝังดินไว้เด้อ
บ่เหลียว
โปรดเข้าใจด้วยนะครับ
สิไปเอาบันไดล่ะเฮ็ดสื่อ เบิ่งพี่น้องลมน้ำโขงน้ำป่าลมปั้นหนาหนาวเลยโหลด อากาศก็เย็นเย็น เย็นดี อยากมีผักหวานป่าเก็บเด้ ที่ข้าเจ้าเนี่ย ทางนี้บ่มีผักหวานป่า พามาเที่ยวป่า
เห็นแล้วเฮ้ย
เก็บผักติ๋วอยู่
นะ พูน เอาครับน้ำรองน้ำคลองคือเก่าแล้วพี่น้องสงสัยจะได้กายบริหารท่าเดิมครับ นั่นเห็นบ่พี่น้อง นี่ครับอีกดอกนึงครับ ไข่มันบ่เอาหน่อยโพด เอา ไปสูตรเดิมแล้วพี่น้อง พออีกแล้วครับ
กำลังดอกกำลังเป็นยา
ไงสุดกับสีซ้ำนี่ละดอกนี่ บ่เกินนี่ดอกครับ อุ้ยดอกบานพี่น้อง สงสัยแฝดด้วยนี่ดอกนี่ นี่ อู้ยบ่แฝด แต่ว่ามันก็ยังมีสองดอกนี่แหละพี่น้อง งามครับดอกนี่บ่ได้เฒ่าเด้อพี่น้อง
บ่แล้ว
แข็งแก่นดี เอา ได้แกงแล้วเก็บผักติ๋วไปแกงใส่น้ำพี่น้อง พออีกแล้วครับพี่น้อง สองดอกงามๆเลยครับ นี่
หมดดำ
เอา หมดบ่เป็นหยังครับหมดธรรมชาติ อยู่น้ำโขกน้ำปลากับมีแน่แหละครับ
ตอนมือ
เป็นเรื่องปกติครับระบบนิเวศ นี่ เก็บเห็ดกันเริ่มคิดฮอดป่าเห็ดแล้วล่ะพี่น้องพ่นทรายแน่ มองหันมองหนีแน่ เอา พ่อดอกน้อยพะนะพี่น้องผมหมุนลงไปน้ำบ่ได้ เอา สองดอกครับ เอา ปล่อยเราเบ้ย
นี่
นี่ครับพี่น้อง นี่ ถ้าสิไปสุดไซดอกคว้างเฮ้ามานี่พุ่นละลงหวยทับท่านพุ่นละพี่น้องตามไปเรื่อยๆครับ น้ำแห้งแล้วพี่น้อง
หยุดแล้วน้ำไหล
สงสัยต้องรอฝนแล้วล่ะครับมานี่
โอ้ผักชี
ต้องรอฝน
ท่านไว้ว่าที่ปลูก
ผักติ้วนะ โอ้ยนี่ว่ามันผักหวาน
หยอดอีทก บ้านเฮาเอิ่นหยอดอีทก
นะ
ไม่แกงก็ได้ว่ะ
แห้งแล้วครับคว้างน้ำบ่ไหลแล้ว รอฝนอย่างเดียวครับมานี่ พออีกแล้วครับพี่น้อง สาวเจ้ยกับพ่อแล้วครับ เอาเก็บก่อนพี่น้อง นี่ ไปครับไปเอาเห็ดน้ำสาวเจ้ยครับมันนี่พี่น้อง พอจักดอกเลย จักดอก
ดอกเดียว
โอ้ย ดอกนี้ยังไงคืองามคือปลาเวียดคักแท้พี่น้อง ป๊าด อุ้ยงามเห็ดอองตองอยู่ เออ
นี่นะ
แม่นดอกที่จงไว้น่ะอันไข่น้อยๆนั่น
เพิ่งเห็น เนาะ
เป็นหยังอีก ดอกใหญ่ มองเก้านั่นไหม ไข่ตัวบ่เหยียบ อุ้ยเห็นหลังเลยพี่น้อง อุ้ยเกือบแม่นเหยียบผมเกือบแม่นยางเหยียบแล้วพี่น้อง <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อุ้ย
บ่ได้ที่ล่า <laughs> แต่เก็บสา มันน้อยก็เก็บสา
แม่นครับโอ้ย มื้อนี้ได้แต่ดอกงามๆครับพี่น้องอาจจะบ่ได้เต็มตาครับแต่ก็ภูมิใจมีแห้งขี้ยาวๆเลยพี่น้อง เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ดอกงามๆเลย
นี่ครับ
เห็ดยูคา เขาว่าบ่มีต้นยูคาก็เกิดต้นกฐินนรงค์ก็เกิดเขาเอิ่นเห็ดกฐินนรงค์ก็เห็ดยูคา รสชาติอันเดียวกัน
ในโคกในป่าก็ ฟังเสียงจักจั่นไปนำล่ะพี่น้อง
โอ้ย เห็ดผึ้งข้าม
ฮะ
เห็ดผึ้งข้าม
เห็ดเผิ่งข้าม ของแซ่บพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะ
เห็ดผึ้งข้ามวุ้ย
เบิ่งแห้ง เบิ่งแห้งบ่ได้เด้อพี่น้อง
สีซองแกได้ล่ะพี่น้อง
มัน
หัวสีซัก
เดี๋ยว พาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดเอ้าอยู่หม่องใดโอ้นี่
พี่ นี่เด้อ
นี่ครับพี่น้อง มุมขวาของจอครับ
พี่
อู้ยเกิดแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ่งข้ามครับ ขูดเอาพี่น้องบ่ได้ตัดดอกเสียดาย <laughs> เพิ่นขี่รถกายไปเพิ่นว่าเขาเป็นบาติ
เป็นใส่
เอาก้มมึงอีกมีบ่
มองไปเรื่อยๆ
เอื้อ เอาปานนั่นละ
หายก็ลูกเสือ ทหารลาบ
มันต้องหาแบบนี้พี่น้องบ่ซั้นบ่เห็นครับเพราะว่ามันเป็นหลืบอยู่ข้างใต้ครับ
มา
พออีกแล้วบ่เฮ้ย
โอ้โหมัน
เห็ดเผิ่งขมครับ
โอ้ยลมก็เย็นดีจ้ะ
ใส่ อู้เดี๋ยวผมเข้าผิดทาง
มา อย่าลีลา
เอานี่
ซักจ้า
ถือทางแล้วมันพี่น้อง นี่ครับ ตกปุ๊กลงน้ำ
โอ้เสือมัน
ก้อนขี้ดิน
ขามันเลิก
ปาดขาแม่ อุ้ยอวบๆงามครับพี่น้อง แซ่บอีกแล้วเมนูนี่ เอา ข้านไประวังมือค้ำผิดหมองนี่ล่ะ ตูดตูดไปตอดตอดไปขย่งไปข้านไปก้มไปเงยไปอยู่พ่อปานนี้ล่ะพี่น้อง พออีกแล้วครับ
มันอันนี้
โอ้ยรัวๆเลยพี่น้อง
นี่บ่
โอ้ยนี่ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าใหญ่สุดก็สิส่ำนี้ดอกนี่ไข่แน่อยู่นี่
โอ้
แซ่บคือเก่าเอาเบิด
ผมอยู่
เว้ยลมแม่พี่น้อง อยู่ใกล้ๆหนองน้ำเย็นสบายดีหรือพี่น้องมันจะผูกอูนอนเว้นคือหยังนี่
กำลังสิไปเร็วนี่
กำลังสิย่างกลับไปหารถพี่น้องผูก จักดอกเขียว
หนึ่งเด้อ นี่มาใส่
หนึ่งดอกพี่น้อง กำลังสิย่างไปหารถเนี่ยจังไดยังย่างมาตำเห็ดปะนะพี่น้อง
สอง
สองดอก
มา
สามดอกพี่น้อง สี่ดอกงามๆอุ้ยเฮ็ดจังไดเอา
เฮ็ดจะได้เอากับลกเอานี่ว่ะ
นะ อุ้ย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 แต่อ่อนซ้อนแต่พี่น้อง
งามได้ล่ะ
มองนี่มองเนินแห้งๆนี่นี่ แสดงว่ามันสูงมันอยู่ใต้ห่มไม้
มี
มันก็ออกแต่หม่องเก่าแหล้วพี่น้องหม่องเคยหานั่นแหละแต่บ่คิดว่ามันสิออกหม่องนี้ซั่นดิ มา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 เฮ้ยมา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  นี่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  นี่
มึงที่ล่ะ
เป็นไข่ก็มี แม่นยางเหยียบเลยที
วี
วิ่ขาอวบๆแน่นๆแก่นๆพี่น้องเห็ดแต่ละดอกนี่
หนึ่ง สอง สาม
จุ่มเดียวจากดอกเฮ้ยอันนี้ สี่ดอกครับ เอาอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยว ใส่
สองดอก
อยู่ในเห็นพี่น้อง สามดอก
สอง
สองดอก
สี่
นี่ หมุนเข้าไปเฮ้ยหมุนเข้าไป ลุยเข้าไป
สองดอก
สองดอกไปพี่น้องครับตามไปเมืองครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งดอก
พี่พี่อุ้ย
อุ้ยดอกน้อยบ่เอา
พี่
สองดอก
พี่พี่
สามดอก
พี่
โอ้ยเต็มกำมือเลยพี่น้อง นี่ ไม่พี่น้อง บ่ได้ดอกได้ยอดก็ยังดีพี่น้องมึงยอด
นี่เลย
อันนี้บ่แม่นผักติ้วมนเด้อพี่น้อง
ติ๋วสมใส่
ผักติ้วส้มนี่ล่ะ
ใบมันก็ซุปได้
ใส่แกงสุปใส่บักหอยจูบสุปใส่เห็ดกระด้าง
เนาะเขาว่าไหม
ครับแนวมันเข้ากัน
เออหลบ
แกงใส่อีหยังก็แซ่บคือกันครับ โอ้ยยอดอ่อนๆ เอาให้มันหมดต้นเลยบ่เป็นหยัง ฝนตกลงมาปีใบออกคือเก่าพี่น้องบ่มีตายครับ
แม่น
พืชชนิดนี้ตายยากครับ
เวลา
ทนแล้ง ทนฝน
เขามาหาเห็ดเขาก็ได้อีกคือกัน
แมนครับแมน อยากได้แตะนอไม้พุ่นละมันนี่พี่น้อง
โอ้ดีไปโขกบาดถือ
แมนครับ หน่อไม้นั่นแซ่บอีหลี
เขาหนอใหม่นะ
นั่งเก็บอยู่ริมน้ำเลย
ใจไม่ไง
เย็นสบาย
ใจไม่ไงเจอ
ครับหันหน้า
เออพี่น้องมาเก็บผักติ๋ว
นั่งลงแห้งๆนั่งหันหน้าไปทางลมเย็นสวยสวยพี่น้อง
มีแห้งแล้วเนาะ <laughs>
บ่ว่าแล้ว
เป่าขาดจับ
บักยางไก่เป็นหน่วยยังเฮ้ย
ใจแล้ว
ไก่แล้วแม่นบ่
ออกดอกก็แห้งคือ
บักยางกับหมากผีพวนเนี่ยไหนออกก่อนก่อนฮะ
หมักย่าง
หมากยางนี่เนาะ หมากผีพวนออกช่วงกลางๆปีแม่นบ่วะ
อู้เกือบสิ้นกูตี
นะ
เออ หาเห็ดเกือบไหว
หมากยางนี่ถือต้นแซบนี่แซบเด้อพี่น้อง
เอาเด้อ
หวานอมเปรี้ยว
ผู้ใดอยู่ประเทศนอกประเทศหน้ามาเอาผักติ๋ว <laughs>
เพิ่นก็สิปลูกไว้อยู่มั้ง
โอ้ยของที่ปลูกเกิดง่ายๆ เอาไปปักซ้ำมันสิเกิดบ่เนี่ย
เกิด
อีดีบ่
งานนั้นมันปงหากยังซั่น
บ่
ก็ปักช้ำวะ
นะเดี๋ยวเก็บ่
บ ซั่นก็ขุดเอาช่วงหากมัน
อยู่หูขุดได้สิ
ขุดบ่ได้แล้วบ่ได้เอาเสียมมา
คำว่าแม่โค
โอ้สองถุง
พ่อพ่อพ่อ
ทั้งผักติ๋วทั้งเห็ด
ไป พอแล้วพอแล้วทำนี่แหละค่ะพี่น้องพ่อได้กินอยู่พ่อได้แกงหนึ่งอยู่นี่มาสอบปิ่งเห็ด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามรับชมลาไปก่อนสำหรับหาเห็ด <laughs> เซอร์เวย์สวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์และเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามารับชมนะครับเด้อสมาชิกใหม่ FC ใหม่ทั้งใหม่และเก่าครับผม ขอบคุณครับโชคดีบ่มีหนี้ปลอดภัยจากโควิดครับผมสวัสดีครับ